น้องน่าจะซ้ำก่อนน่ะน้องไม่เข้าไฟเลยเมื่อกี้แต่เองพี่เชื่อว่าเองไหวชิว ซ้ายมา
Triple kill.
โอ้โห โอ้
โอ้เขาซ้ำศพเลยเหรอเก
โอ้
ิ
โอ้โหเต้นใส่ด้วย
นเก็บกดกันมาจากไหนเนี่ยน่ากลัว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 
Yeah. You ready?
โอ้ยเหี้ย อะไรนะ
กล่องตรงกล่องได้
Double kill.
อย่าโดนเฉยเลย เอาจากห้องไฮไลท์เดี๋ยวรอ stream หน้านะครับเดี๋ยวเล่นสี่สี่สักสองชั่วโมงอีกครึ่งชั่วโมงอ่ะแล้วผมจะไปกินข้าวแล้วก็ขึ้นใหม่ขอหน้ากากไฟหน่อยนะเอ้ยไฟปิดปากไฟมาเปิดห้องเลยแปดห้าหนึ่งสามสองแปดเจ็ดครับผมแปดห้าหนึ่งสามสองแปดเจ็ดรามมันเท่าไหร่รามยี่สิบกว่าฝากกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนฝากกดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับห้องใหญ่เดี๋ยวรอหลังจบ stream นี้ไปละไม่ทันอีกแล้วเดี๋ยวมีอีกเข้าหรือเปล่าครับมาอ่า rank Grand อีกแล้วชอบเลย
ห้าร้อยดาวเลย
กี่ดาวอ่ะห้าร้อยเลยเหรอ
เออ
โอ้เกียร์แกนห้าร้อยดาว what the fuck แต่เราก็ลืมดูอ้าวเดินเก่งมือสั่นจนเดินวิ่งออกวงละเดี๋ยวพี่ขออนุญาตโชว์เองนะครับแกนห้าร้อยดาวอ่ะเดี๋ยวเจอ rank Diamond rank Gold ทีมผมนี่มาเป็นไง rank Grand ห้าร้อยดาว vs rank Gold เอ้ยมือสั่นเลยเนี่ยมือสั่นเนี่ยไม่ไหวเนี่ย
รอชุบให้พี่เล่นเลย เอ้ยน็อกหนึ่ง
มือสั่นนะคนดูมือสั่นเลย มือสั่นดิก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 เลยอยู่ขวาสองตัวเลย ไหวไหม
First blood.
น็อกหนึ่งมีผู้หญิงอีกตัว น็อกอีก เฮ้ยโดนไกลยิงตอนบนมันไม่ซ้ำพี่ว่ะน้องชุบพี่ได้เดี๋ยวงี้สวยกล้วยเลยครับ
Double kill.
พี่ลงเดี๋ยวพี่คันอ่าครับอ่าครับน้องแก้มแป๊บนึงนะ มันเป็น
บัดดี้บัด
โอ้โห
Triple kill.
เอาไปก่อนหนึ่งธงเป้ง
โอ้ยเหี้ย อะไรนะ
งั้นขออนุญาตจัดสี่ศูนย์เลยนะครับ
พ่อมึงอะ
สี่ศูนย์ไหวไหมเนี่ยโต๊ะไอชื่อว่าเนาะ
ได้อยู่พี่ได้อยู่
อยู่แกงแล้วดาวตอนนี้ตรงมาอยู่แดง แรงโก วี เอส ห้าร้อยดาว
โอ้โห
จะเป็นไงเนาะเวอร์ไปป้านั่นดิเกินไปเป้า ไอ K2J ก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย
ได้กลางตัวหนึ่งวะ
ขวามีปะขวาใช่ปะ โต้โดนหัวสองเมตรโต้ร้อยยี่ตรงกลางไปที่ดันดิกระโดดเข้ากลางปาดขวา
มีสองตัวมีสองตัว
First
โดนไปร้อยหนึ่ง
เอาหนึ่ง
โดนไปเลี้ยวไปร้อยหนึ่งนะพี่ไป
เอาอีก ชูเพื่อนอ่ะ พี่ชูเองเล่นเลยเล่นเลย
ทำอยู่ทำอยู่
ง้างระเบิด กระโดดทำวิ่งขวาปุ๊บหนีป่ามาแล้ว
ระเบิด
อุ้ยเจอโต้ซ้ายก็เจอ ตัวเดียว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 น้อง
น็อกเอา
Double kill.
น้องตัวเดียวน้องไปไหนอะป่าดนี้ป่าดนี้มันชุบเพื่อน
ชุบแล้ว หมวยเอ้ยไม่ใช่หมวย
ซ้ำก่อนซ้ำก่อนซ้ำก่อนซ้ำมันก่อนชุบเพื่อนนั้นน่ะ
Double kill.
น้องผมชุบแล้ว
เฮ้ยยิงได้นะ
เดี๋ยวมันตกชุบพี่ได้ชุบพี่ได้ชุบพี่ได้อ๋อไม่ตกนี่หว่าน้องน่าจะซ้ำก่อนน่ะน้องไม่เข้าไฟเลยไม่กล้าเดี๋ยวเองพี่เชื่อว่าเองไหวชิว ซ้ายมา
Triple kill.
โอ้โห เออ
โอ้ก็ซ้ำศพเลยเหรอเกินเก็บกดกันมาจากไหนเนี่ยน่ากลัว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 มาก
โอ้ โหเป็นใส่ด้วย บ้านใหญ่บ้านใหญ่
ตึงๆแหละพี่ชอบมาเลย น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งเอาดิเอาดิดันดันเอาตัวหน้าดิดันเอาตัวหน้าดิเอาดิตัวเดียวตัวเดียวดันดิรถไปวอให้เอาดิเอาดิ สวย
น็อก
โอ้โหโคตรคมยูซี่ผมอ่ะ
First blood.
โอ้ทุกเม็ดอ่ะ มีไอ้บอลป่ะดันไปชิดเอ้ยบนบ้านบนบ้านบนบ้านชุบกัน
ไกลเลย กำลังเข้าไปกำลังเข้าไป
เฮ้ยตรงพี่ช่วยพี่หน่อย โอ้โหแม่งเอ้ย
น็อกน็อกน็อก
ตรงนี้ตรงนี้ตรงพี่ตัวนึงบนบ้านตัวเดียวบนบ้านตัวเดียวช่วยกันเอาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
สวยสวยเหลือเหลือเหลือตรงเต็นท์ชุบก่อนต้องลงต้องพันยาแล้วลงเดี๋ยวเจอด้านหน้าเลยชิดเลยไอวอล ตัวไอวอลไอวอลเลยไอวอลชมพู
Double kill.
สวยสวยเออซ้ำขึ้นซ้ำขึ้นซ้ำขึ้นมันซ้ำเรา
Triple kill.
เอาแม่งดี สวยแฟร์กันไปเลยแฟร์กันไปเลย
เอาปืนมาพี่
เป็นไรอ่ะพี่เป็นไรเอาเอา
ไม่มีฮะ
มันดึงเกมเราก็ดึงเกมแกนห้าร้อยดาวเวียดแรงโกเข้ามาดิครับพี่กลัวนี้ กระจายเล่นดันไปเลยดันไปดึงจุดเลย มันจะโดดซ้ายขึ้นซ้ายป่าวะ
อืมผมว่าขึ้นซ้ายได้เลย
ไปเลยไปเลยไปเลย เอ๊ะเอ๊ะเองเองไปชิดทางขวาหน่อย พี่ว่าแม่งชิดซ้ายแน่วะโต
ดูซ้าย นั่น
เฮ้ยขึ้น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 ตัวหนึ่ง จะขึ้น เฮ้ยเพื่อนยิงไหนนอกอะไหว
First blood.
หน้าพี่โต้
ได้เลย
ใช่ตัวที่เพื่อนยิงนอกปะไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ไล่ไล่เห็นหัวละ
ไหว
นอนน็อก หลังหลังยิงหลังยิง
ตัวเดียว
Double kill.
ก็มาดิก็มาดิทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
มาดิ ปักธงใส่เลย
มาดิทำไมอ่ะไม่คมหรอกครับแดงแป๊ดแดงแจ๋อ่ะ แรงแกนห้าร้อยดาวเจอกับแรงโกตัวแรงโกตบไหมน้อ <laughs> มันปัดจอวัยรุ่นปัดจอเหรอครับ ผมไม่รู้อ่ะ เขาตามศพผมไงผมแค่ปักธงอ่ะถ้าผมปักธงผมไม่ได้ไปปักตอนเขาล้มซะหน่อยผมปักตอนผมชนะ อ้าว
โหล็อก
ไม่มีปืน
First blood.
ระเบิดระเบิด
น็อก
น็อกน็อก เฮ้ยตัวไกลยิงตัวไกลยิงขึ้นได้
ละ
เอาระเบิดราชโคโน่
โอ้โหระเบิด เฮ้ยชุบพี่ได้ชุบพี่ได้ไอ้ไอ้
เฮ้ย
สวย
โอ้ปลาเหลาเป้าค้าง
สวย เออเอาดิน้อง ว้าย
Double kill.
แรงเกณฑ์ห้าร้อยดาวโดนแรงโกตบไปดิสามศพก็เพ ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า เราขอเช็คก่อนนะครับผมแรงเกียร์ห้าร้อยดาวโดนแรงโก อากิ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 ว ฮ่าฮ่า ขออนุญาตนี่นี่ครับห้าร้อยดาวเดี๋ยวขออนุญาตดูห้าร้อยดาวหน่อย ไหนหน้าเอาหาย โอเค